ประสบการณ์เที่ยวดอยขุนตาน ผมไปเที่ยวดอยขุนตานถึงสองครั้งในช่วงระยะเวลาที่ต่างกัน เหตุผลเดียวที่ไปคือ สวยและค่าใช้จ่ายไม่แพงนัก นัดเพื่อน เจ็ดถึงแปด คน รวมผลได้ก็นั่งรถไฟชั้น สาม จากเชียงใหม่ ไปลงหน้าอุโมงค์ขุนตาน แล้วก็เดินขึ้นดอยไปนอนที่ยอสามหรือยอดที่เขาลูกที่สามนั่นเอง ทุกครั้งที่ไป ผมเป็นคนเดียวในกลุ่มที่ต้องเตรียมธูปไหว้พระด้วย ไปถึงศาลเจ้าพ่อขุนตานก็เรียกเพื่อนให้ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนั้น บอกกล่าวในใจว่า พวกผมมาขอเที่ยวอาศัยคืนหนึ่งนะครับ ผมดูเป็นคนงมงายหรือเปล่าในสายตาใคร คนยุคเทคโนโลยีก้าวไกล และมีการศึกษาที่ดีกว่าคนในยุคก่อน ทำไมยังเชื่อถือเรื่องผีสางนางไม้อยู่เล่า วันที่ไปมีนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งเดินขึ้นไปพร้อมกัน จำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเราเรียนสถาบันเดียวกัน แต่คนละคณะ ตอนที่ผมเกณฑ์เพื่อนไปไหว้พระอยู่นั้น คณะนี้ก็เดินขึ้นดอยไปก่อนแบบเฮฮาร่าเริง โดยไม่ได้หยุดแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบพวกผม ต่างคนต่างเดิน ใช้เวลาไม่น้อย แม้อากาศบนดอยจะหนาวเหน็บ แต่การเดินขึ้นดอยทีละลูกๆ ก็เล่นเอาเหงื่อซึมแผ่นหลัง ยิ่งเดินสูงขึ้นไป เสียงพูดคุยยิ่งเงียบลง รอบกายมีแต่กลุ่มต้นไม้เขียวครึ้ม และเสียงสัตว์ป่าร้องก้องไปทั้งป่า ถึงยอสามก็บ่ายสาม แต่อากาศมืดครึ้มเหมือนห้าโมงเย็น ไปถึงลานสน มีบ้านเช่าอยู่สามสี่หลัง ตั้งอยู่ห่างกันพอสมควร พวกผมตั้งวงเล่นกีตาร์ ร้องเพลง เฮฮากันไปตามประสา ตอนเย็นนั่งเล่นรอบกองไฟ พูดคุยหยอกล้อกันไปเรื่อย ก่อนกินข้าวเย็นเราทำกับข้าวง่ายๆกินกัน เช่น มาม่าไข่ทอด ผมตักแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆ เดินไปวางไว้ที่เสาบ้าน ยกมือบอกเจ้าที่เจ้าทาง ผมขออยู่อาศัยหนึ่งนะครับ แล้วกลับมานั่งกินนั่งคุยกันต่อ จนกลางดึก หญิงสาวสองสามคนที่พักอยู่บ้านหลังใกล้ๆกัน เดินเข้ามาพูดคุยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พวกเธอใครมีพระห้อยคอบ้าง ขอยืมหน่อยสิ วงเล่าของผมเงียบกริบในทันที มีอะไรหรือ ผมถาม ทั้งหมดไม่ยอมพูด เพียงแต่ย้ำว่ามีพระให้ยืมไหม ใครจะไปให้ยืม ให้ยืมพระกับคนแปลกหน้านี่นะ พวกผมปฏิเสธไป เพราะไม่มีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องยืมพระกันกลางดึกแบบนี้ด้วย และส่วนใหญ่ก็ไม่ได้สวมพระมาด้วย ผมเองมีแต่ตะกรุดใส่ไว้ที่แขนเหมือนสายสิญจน์เท่านั้นเอง แล้วเธอก็เดินจากไป เสียงเฮฮาจากบ้านที่พวกเธออยู่เงียบเสียงไปแล้ว พวกผมนั่งวิพากษ์วิจารณ์กันเงียบๆ ยิ่งดึกอากาศยิ่งหนาวเหน็บ ไอหมอกคลุ้มขึ้นมาจากพื้นดิน ปกคลุมให้บรรยากาศยิ่งเงียบสงัดวังเวง พวกผมนั่งคุยกันจนดึก จนง่วงมากเข้าก็เข้านอน เช้าตื่นขึ้นมา ผมไปเดินเล่นแถวแถวลานสวนสน คณะของเธอกำลังเดินกลับบ้าน บรรยากาศดูเงียบเหงาซึมเศร้าผิดปกติ ผมกับเพื่อนเดินเข้าไปสอบถามว่ามีอะไรหรือทำไมรีบกลับล่ะ หนึ่งในนั้นตอบว่า เมื่อเช้านี้เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเขา ถูกประตูหลังที่ใส่ผ้าห่มกันหนาวหนีบมือ จนมือเป็นแผลเหวอะหวะ ต้องรีบขอเจ้าหน้าที่อุทยานนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาลโดยด่วน และที่สำคัญ เขาถามว่าจำได้ไหมที่เมื่อคืนเพื่อนของเขาเดินไปขอยืมพระที่กลุ่มผม เขาเล่าต่อว่าหลังจากอาบน้ำกินข้าวเสร็จ มีคนหนึ่งอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำมองดูกระจกเงา และเห็นผู้หญิงแต่งชุดไทย ยืนมองอยู่ข้างหลัง เขาว่าคืนนั้นทั้งคืนไม่มีใครได้นอนเลยสักคนเดียว บริเวณถ้ำขุนตานเป็นสถานที่ที่มีคนตายเป็นจำนวนมากเมื่อครั้งสงครามโลก และมีการสร้างทางรถไฟที่นี่ เชลยศึกนับพันนับหมื่นคนเสียชีวิตจากการก่อสร้างในพื้นที่ที่มีไข้ป่าและโรคร้ายชุกชุม หลายเรื่องเล่าที่รับรู้มาก่อนมาเที่ยวที่นี่ก็คือ กลางดึกมักมีเสียงร้องโหยหวนของคนดังขึ้นเสมอ เป็นเสียงการเดินทัพของนักรบโบราณบ้าง เป็นเสียงการสู้รบในสงครามบ้าง บางทีนั่งคุยกันอยู่ดีๆ คนในกลุ่มก็ลุกเดินลงดอยแล้วหายไปเลย พบอีกทีก็กลายเป็นศพอยู่บริเวณด้านล่างของเหว อีกหนึ่งเรื่องเล่าบอกว่ามีหนุ่มสาวคู่หนึ่งขึ้นมาที่นี่ แล้วลักลอบไปมีเซ็กส์กันกลางป่า ปรากฏว่าชายหนุ่มไม่สามารถดึงอวัยวะเพศของตัวเองออกมาจากอวัยวะเพศของฝ่ายหญิงได้ เจ้าหน้าที่ต้องนำตัวไปส่งที่โรงพยาบาล สุดท้ายต้องจุดธูปขอขมาจึงทำการรักษาต่อได้ หรือคนปากบอนที่พูดอะไรไม่เหมาะสม เดินอยู่ดีๆ แล้วหลงป่า หาทางออกไม่เจอ เดินวนไปเวียนมาอยู่บริเวณตรงนั้นสองสามวัน จนต้องยกมือขอขมาจึงหาทางพบ ต่อมาเขาหายตัวไปหมด เพื่อการออกเดินทางทีละคนทีละคนจนโล่งมาแล้ว เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าคือเรื่องจริง แต่สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือ ไม่ว่าไปที่ไหน ควรไปอย่างมีจิตสำนึก ไปในฐานะของแขกผู้มาเยี่ยมเยือน ไปด้วยกิริยามารยาทที่สงบและเคารพสถานที่ ที่ไหนว่าแรงๆ ผีดุ ผมไม่เคยเจอ ที่ไหนน่ากลัว เราด้วยความเคารพ พบเจอก็แต่ความสวยงาม ผีมีจริงหรือไม่ไม่สำคัญ ผีที่แท้จริงอาจอยู่ในใจคุณ และเป็นเพียงความรู้สึกกลัวที่จินตนาการของตนเองสร้างขึ้น แต่สิ่งที่คุณควรตระหนักรู้ก็คือ มันไม่มีสถานที่ไหนที่เป็นของคุณ ทุกตารางนิ้วบนโลกนี้เกิดมาก่อนคุณ มีคนครอบครองมาก่อนคุณ เจ้าของที่แท้จริงคือธรรมชาติ อย่าแปลกใจหากไปที่ไหน แล้วคุณเห็นใครคนหนึ่งกำลังยกมือไหว้ บอกเจ้าที่เจ้าทาง นั่นแหละผมเอง